ทุกคนรู้กันหรือยังว่า Roblox เนี่ยสามารถลงคลิปสั้นเหมือนกับ TikTok แล้วก็ YouTube ได้แล้ว ก่อนไปดูใครที่ยังไม่มีเพชรไว้ซื้อคลาสตึงๆ เท่ๆ ไว้อวดเพื่อนใน map 99 คืนในป่าเนี่ย ก็ไปจัดได้ที่ MaAt Shop เลยนะ ลิงก์หน้าโปร เมื่อเราอยู่หน้าแรกของเกมแล้วให้กดไปที่จุด 3 จุด และเลือกไปที่ moment มันก็จะพาเรา warp ไป map หนึ่งในที่นี้เนี่ยจะมีคลิปสั้นจาก map ต่างๆ ให้ดูเพียบ เราสามารถปัดดูแบบนี้ได้ด้วย แถมเรายังสามารถกดไลค์หรือแสดงความรู้สึกได้อีก แต่ถ้าเราอยากลงคลิปเองด้วยเนี่ยก็ทำได้นะ อันดับแรกเราต้องไปอัดคลิปก่อนเลย เราจะเลือกเข้า map ไหนก็ได้นะอ้อลืมบอกเราเอาคลิปที่ถ่ายจากข้างนอกมาลงในนี้ไม่ได้นะ มันจะต้องเป็นคลิปที่ถ่ายจากใน map เท่านั้น อ่ะพี่จะเลือกเป็น map 99 คืนในป่าละกัน เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็กดไปที่ขีด 3 ขีด แล้วก็กดตรงคำว่า capture แล้วตรงหน้าจอเนี่ยก็จะมีลูกกล้องโผล่มาแบบนี้ เราสามารถกดอัดวิดีโอที่ปุ่มนี้ได้เลย อัดเสร็จก็กดที่ปุ่มเดิมก็เป็นอันเสร็จ จากนั้นก็ให้เราไปที่ moment เหมือนเดิม กดที่รูปบวก แล้วก็เลือกคลิปที่เราอยากจะลง ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ crop ความสั้นคลิปได้นะ อยากให้เริ่มตรงไหนจบตรงไหนเนี่ยเลือกได้เลย แถมยังใส่เพลงได้ด้วยนะที่ปุ่มโน้ตตรงนี้ เมื่อตัดแต่งอะไรเรียบร้อยก็อัพลงได้เลย แค่นี้ทุกคนก็สามารถดูคลิปเราได้แล้ว เป็นไงเฟี้ยวดีเนาะ Roblox นี่เป็นทุกอย่างให้จริงๆช่วงนี้ก็ลองไปทำกันนะ